วันนี้ผลิตโชคพาเรามาทำอะไรคะ
นี่มาทำอะไรนะครับวันนี้เรามาโชว์ งานเคาท์ดาวน์ที่พัทยาครับคือแบบทะเลอะไรอ่ะอยู่ข้างทะเลครับอยู่ติดกับทะเล
อยู่ข้างทะเล
ทะเลริมทะเล
อันนี้
ริมทะเลเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวแบบร้องเสร็จร้องเสร็จก็เดี๋ยววิ่งลงทะเลไปเลยเคยทำมาตอน
เดี๋ยวก่อนสงกรานต์พี่ตามนะ
ห้าปีที่แล้ว อันนี้คือถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้ว
วันนี้เรามีคุณแม่มาด้วยนะคะ
เย้ ไฮ นี่ของใครอ่ะ
เดี๋ยวเราเข้าที่พักก่อนเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวเราเข้าที่พักก่อน
ใช่เอ๊ะเราจะทานข้าวที่นี่หรือว่ายังไง นี่มีอะไร พี่ครับที่นี่มีห้องอาหารไหมครับ
หิวยังไง เนมหิวยังเป๊กจะไปทานข้าวต่อ
อย่างนี้หรือว่าจะไปทานอะไรดี
เดี๋ยวของไม่เก็บไว้แล้วกัน
ขอบคุณมากครับชาวหัวหิน
เห็นทะเลเห็นทะเลนึกว่าอยู่หัวหินอย่าไปป้อนข้อมูลอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวรับข้อมูลมาแล้ว
จังหวัดพัทยาไม่มีนะ พยานเพลงเก่านะ
อ๋อก็อาหารไทยนี่แหละ
พยานเพลงเก่า
ทานเถอะง่ายๆ
พูดเล่น อันนี้ของเราเหรอไม่น่าใช่
เขาจัดมาให้เราเลยปะ
ไม่ใช่ นึกว่ามาถึงแล้ว
เขาเหมือนคนรับทัวร์
หรือเราเนียนเป็นทัวร์เป็นกรุ๊ปทัวร์กับเขา
เมื่อกี้มันกินมามากันใช่ปะ
จ้างแบตกันเนมกินบนรถ
กินกินมันนิดนึง
เอาแบตมากินมานิดนึง คนเยอะนะเว้ยริมทะเลเมื่อกี้เนมเปิดให้ดูคนโคตรเยอะ
จริงเหรอ
เห็นในรูปเขามาเขาดาวไง
เนี่ยตื่นเต้นตอนนี้แหละกลัวมันตื่นเต้นจริง
มึงบังครึ่งนึง
เปิดดูเลย
โอ้ยข้างล่างนี่คนเหรอเนม ข้างล่างนี่คนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
ทำไม
ไอเนม
พัทยานี่เขียนอยู่เนี่ยพัทยา
ไอเนมเวอร์ จริง
พัทยาพัทยา
เขาไม่ได้มาดูเวทีลูกมั้ง
มันมีเวทีเดียวครับแม่ กูชอบตรงแม่นี่แหละ
ตกมุกเป็นมุก
เดี๋ยวลูกตื่นเดี๋ยวลูกตื่น เดี๋ยวลูกตื่น
แม่พูดจะได้แบบไม่ต้องกังวลมากว่าไม่เป็นไร
ช่วยบอกลูก
พี่ฟังครับเดี๋ยวคนจะเดิน
เดี๋ยวนะพี่ดังบอกร้อยคนก็ไม่อยู่ครับ พี่ดัง
แต่อย่าลงน้ำ
พี่กลับบ้านก่อนนะครับ
ลงน้ำด้วยครับ
โอ้ยไม่ได้
ไอเดินไม่กลัวแต่กลัวทรายเข้าปาก
ใส่เข้าปาก
ไม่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 ไปบูชาเรา ให้น้ำขึ้น
และยังไงพอน้ำขึ้นเลยยังไงคนเขายืนในน้ำบอก
เล่นที่หาดอะไร
หาดทราย
หัวหินหรือพัทยา
อย่าทำเรื่องสับสนสิ ชอบว่าชอบทานข้าวมันหมูแบบ
สูตรพี่บุ๊กกับ
สูตรพี่บุ๊กคือใส่น้ำตาล
น้ำตาลทรายกับมะนาว
น้ำตาลทรายแล้วก็บีบมะนาว
สูตรใหม่
มันจะแบบ
ทำยังไงนะไอ้น้ำอะไรเนี่ยมะนาวแบบ
ร้อนเหรอ ร้อน
ยำข้าวผัดหมู
ยำข้าวผัดหมูครับ แต่ไม่ใส่
พี่อยากเห็นให้แฟนคลับเห็นว่าแกชอบกินข้าวผัดที่เปรี้ยวขนาดไหนข้าวผัดหมูที่เปรี้ยวมาก ก่อนแต่งหน้าทำผมเนาะ
จะจะถ่ายมันไหม
ถ่ายตอนอาบน้ำได้ปะ มีใครอยากเห็นบ้างคะ <laughs> เดี๋ยวให้แบตเข้าไปถ่ายให้
อะไร พี่เบิร์ดร้องเพลงอะไรนะ ท่อนสูงๆแก
แต่ฉันรู้ฉัน
ร้องจบเพลงที่หอมนะ
พร้อมยังทีมเวียง
เวียงเฮ้ย
ขึ้นรถอ๋อไหว้พระขึ้นรถไปที่งาน พร้อมไหมครับพร้อมครับ yeah
เอ้ยไหนลองถ่ายรูปแมทชิ่งกันหน่อย
ได้ค่ะ
We can do it! Go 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 go! เดี๋ยวซ้อมท่าท่าคู่หน่อย
อันไหน
เฮียคือเฮียงงว่าน้องมาจากฝั่งไหนอ่ะ
ใช่ไหม
All those months that you Happy New Year นะครับแฟนๆทุกคนนะครับผลิตก็ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับสำหรับปีใหม่ที่จะผ่านมานี้ก็ ก็ มีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มและมีแต่เสียงหัวเราะนะครับจากทุกอย่างที่ทุกคนอยากได้นะครับก็ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับยังไงก็ขอ Merry Christmas and Happy New Year นะครับ Love you. วันนี้รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้นะครับคนเยอะมาก นะครับไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับที่ผมไม่ได้มาพัทยาแล้วก็ได้มาโชว์นะครับวันนี้ถือเป็นโอกาสดีๆนะครับที่ทางพัทยาชวนผมมาร่วมสนุกกับแฟนๆนะครับก็ดีใจไหมครับ นิดนึง ดีใจแต่ผมอ่ะดีใจเยอะมากๆนะครับก็ อยากจะร้องเพลงหลายๆเพลงให้ทุกคนฟังนะครับก่อนที่พลุจะมาเราไม่เสียเวลาเราไปต่อกันเลยดีกว่าครับผม
กำลังกำลังกำลังไป อะไรอ่ะเจนนี่เจนนี่ อยู่นี่ ไม่รู้เหมือนกัน เจ็บขาเจ็บขา
มันโดดลงไป
ขาพลิกเหรอ ซ่าเหรอ
ก็เราซ่าไงเรา
มันจะเคลื่อนเยอะพอดี เป็นไปได้ให้ไปโรงพยาบาล
เอาถุงซิปใส่น้ำแข็งประกบ คือตอนถ้าเกิดจะไปโรงพยาบาลคือผมมีโรงพยาบาลกันบาลไว้อยู่
เดี๋ยว
อาจจะไงพี่พี่แจ้งทางที่ผมทีนึง
ได้
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
แต่ลงมันไม่เจ็บปกติทุกอย่างครับอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบินไว้ก่อนผมว่าน่าจะเคสปกติพี่แล้วก็ล้มหนักปุ๊บแล้วมันแป๊บอ่ะ ต้องไปโรงพยาบาลดีกว่า
เดี๋ยว เขาดาวเสร็จแล้วไป ลงมาแล้วกันเพราะว่าอีกกี่นาทีที่จะเขาดาว โอ้กูหายพอดีเดี๋ยวมึงจะกลัวอย่างนี้เดี๋ยวกูไปเลยดีกว่า
ไหวไหม ไหว ส่งท้ายปีเก่า
สู้ๆนะ Happy New Year Happy New Year. Happy New Year.
Happy New Year หายไวๆหายไว
เอาไว้เดี๋ยวกูไปหา
แล้วเดี๋ยว
บัตรบัตรบัตรให้เนมไว้เลยนะ
แล้วเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่ครับมันดูผู้เผื่อด้วย